ไปดูหมูประหลาดค่ะเขาบอกว่ามันมีแม่หมูเขาออกลูกหมูมา 7ตัวแต่มันมีตัวหนึ่งที่หน้าตามันไม่เหมือนชาวบ้านเลยและที่สำคัญเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มันมีหมูหน้าตาอย่างนี้ออกมาที่คอกนี้ค่ะ
อา
พาคุณผู้ชมนะคะไปกันเลยที่ฟาร์มหมูหมู่ที่5บ้านย่าคาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะน้องหมูในฟาร์มเขาได้ออกลูกมา7ตัว
โอ้โฮ ครับ
แต่มันมีตัวหนึ่งที่มันแปลกประหลาดไม่เหมือนตัวอื่นอันนี้คือตัวพี่ๆน้องๆที่เขาก็ปกติทั่วไปน่ารักเชียวตัวเล็กๆ
อา ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งนี่ค่ะคือเขามี2หัว
อุ๊ย
สร้างความประหลาดใจกับเจ้าของฟาร์มอย่างมากค่ะ
เออ
ซึ่งคุณพัฒพงศ์ศรีศักดิ์นอกเจ้าของฟาร์มหมูก็เปิดเผยว่าลูกหมูตัวนี้ได้เกิดมาในคอกจำนวน7ตัว
ครับ
แต่ตัวนี้มันประหลาดคือถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะเขายังมีชีวิตอยู่นะเพราะว่าเนี่ยยังมีการขยับแขนขยับหางอะไรแบบนี้
อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่2แล้วที่ออกมาแล้วก็มี2หัวคือตัวก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีลูกหมูตัวหนึ่งก็มี 2หัว8ขา4หูแต่ปัจจุบันตายไปแล้วแล้วก็นำไปฝังแล้วแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่มีหมู2หัวแบบนี้เกิดมา
ครับ เออ อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าครอบครัวของตนก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด
อา
ทำอะไรก็ไม่ติดขัดวันนี้ก็เลยเอาเจ้าหมูตัวนี้ออกมาให้ชาวบ้านดู
ครับ
ปรากฏทุกคนก็ฮือฮากันใหญ่นำแป้งนำธูปมากราบไหว้ขอโชคขอลาภซึ่งตนเองก็ยังไม่ได้เลขเด็ดอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าคนในครอบครัวอย่างลูกชายก็ได้ไปแล้วแต่หลังจากนี้ก็พยายามจะเลี้ยงไว้เหมือนเดิมนะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยเจ้าตัวนี้มันน่าจะมีปัญหาหรือว่าอาการทางสมองคือไม่สามารถป้อนนมได้เหมือนหมูปกติ
ครับ เออ ครับ
แต่ยังไงเขาก็ยืนยันว่าจะรักษาแล้วก็เลี้ยงไว้ให้ดีที่สุดแล้วกัน
แล้วทีมข่าวนะไปครั้งนี้ก็ไม่ได้เอาบ้านเลขที่มาด้วยนะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถ
โอ้หรือ
วิเคราะห์กันได้นะฮะเพราะว่ามี2หัวนะฮะแล้วก็8ขาแล้วก็4หูนะฮะ
อ่า โอ้ตายแล้ว
จะเป็นเลขอะไรนั้นนะครับก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับแต่ว่าน้องนี่ตัวนี้ยังไม่ตายนะฮะยังดิ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ยังไม่ตายใช่
โอ้
แหมก็ขอให้รอดแล้วกันเนาะ
อะ ขอให้รอดปลอดภัยนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ